สวัสดีครับ สวัสดีคนรักสุขภาพทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สัปดาห์แห่งการแทนความห่วงใยครับ จากใจของพวกเราครับ We Fitness วันนี้รูปแบบอาจจะแตกต่างกันไปนิดนึงนะครับ ปกติเราเคยเจอเจอกันในคลับถูกต้องไหมครับ แต่วันนี้ครับต้องเป็นในรูปแบบออนไลน์นั่นเองครับ แต่เราก็ยังไม่ลืมนะครับที่จะใส่ใจแล้วก็ห่วงใยคนรักสุขภาพทุกๆท่านครับ แล้วตอนนี้นะครับคุณอยู่กับผมครับ เทพพิมะเที่ยงแท้ท็อปเทพเทรนเนอร์คุณธรรม Head of We Academy ครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมนั่งข้างกับเรียกได้เลยว่าเป็นปรมาจารย์ Master of Yoga นะครับ เป็น Head of Yoga ของ We Fitness คนนี้เรียกได้เลยว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ โอเค เราไปทำความรู้จักกับเขาก่อนเลย Let's introduce yourself first.
Thank you, Kuntap. Namaste. Swadhi krap. My name is Master Anup or Anupam Belel. I am the head of yoga in We Fitness Society.
และนี่คือ Master อนุปนะครับ ใครหลายคนที่ชื่นชอบโยคะ หรือการออกกำลังกายประเภทโยคะ รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าคนนี้นี่ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมานั่งพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของโยคะแบบในเชิงลึกกันเลยทีเดียวนะครับ ผมมั่นใจว่าวันนี้ใครหลาย ๆ คนคนรักสุขภาพหลาย ๆ คนเนี่ยออกกำลังกายประเภทโยคะอยู่แล้วนะครับ และอีกหลาย ๆ คนเริ่มสนใจนะครับสื่อออนไลน์ต่าง ๆ เนี่ยเริ่มมีการพูดถึงโยคะเนี่ยค่อนข้างเป็นวงกว้างมาก ๆ นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโยคะ เรียกได้เลยว่าเป็นแก่นแกนของโยคะนะครับคำถามเนี่ยเรียกได้เลยว่าเตรียมมาแล้วนะฮะเตรียมมาแล้วให้กับมาสเตอร์อนุปได้ตอบนะครับคำถามแรกง่ายมากเลยนะครับ ผมจะถามว่าโยคะนั้นคืออะไรโอเค the first question ครับมาสเตอร์อนุป
ครับ
what is a yoga?
Yoga is a practice to improve the balance of the mind, body, breath, and emotion
โอเค ครับ
for a healthy lifestyle.
Thank you so much ครับสำหรับคำถามแรกนะครับที่ถามว่าอะไรเนี่ยคือโยคะนะครับสำหรับมาสเตอร์อนุปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเขาได้บอกไว้ว่าโยคะนะครับจะเป็นการสร้างสมดุลให้กับจิตใจ
Welcome ครับ
ร่างกาย การหายใจและสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์นั่นเองครับ สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมานะครับทั้งหมด สี่ อย่างเนี่ยจะช่วยทำให้เรามีไลฟ์สไตล์หรือคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนะผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าคนรักสุขภาพหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะทราบต่อนะครับว่าถ้าสมมุติเราฝึกโยคะอย่างเป็นประจำแล้วเนี่ยอะไรล่ะคือสิ่งที่เราจะได้รับหรือผลลัพธ์ที่แท้จริงนะครับโอเค the next question ครับ Master อนุครับ
Sure ครับคุณตอบ
โอเค what are the benefit of yoga?
Yoga has many benefits.
Just I'm going to answer a few of the benefits here. First of all, it improves physical flexibility and strength. Then,
And then
yeah, then it will help you to release your stress, good for office syndrome, and also good for post-injury recovery.
โอเค เรียกได้เลยนะครับว่าโยคะนะครับ ประโยชน์ของการฝึกเนี่ยนะครับหรือการออกกำลังกายประเภทโยคะมาสเตอร์อนุบอกว่าเยอะมากๆนะครับ แต่จะโฟกัสหลักๆเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกมาอันดับแรกนะครับ จะเป็นในเรื่องของ flexibility
ครับ
นะครับ การเพิ่มในเรื่องของความสมดุลของร่างกายนะครับ อันดับที่สองนะครับเป็นในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงนะครับ strength เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล้ามเนื้อ อันดับที่สามนะครับเป็นในเรื่องของลักษณะที่เรียกได้ว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนเนี่ยที่รู้สึกว่ามีอาการตึงตัวนะครับ การ stretch release เนี่ยทำให้รู้สึกว่ามีการยืดหยุ่นและผ่อนคลายกับตัวกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้น ยังไม่พอนะครับ ใครเป็น Office Syndrome Master อนุบอกว่าอันนี้ก็ช่วยและสิ่งสุดท้ายเนี่ยช่วยในเรื่องของ uh, post injury recovery right?
Yes, sir.
อ่านะครับสำหรับใครที่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ไม่ว่าจากจากการทำงานจากการออกกำลังกายโยคะก็ยังช่วยอีกนะครับ โอเค ไปที่คำถามต่อไปเลยนะครับ กับคำถามที่สามนะครับ อยากจะผมมั่นใจแล้วว่าวันนี้คนรักสุขภาพหลาย ๆ คนเริ่มฝึกโยคะนะครับ แล้วก็เริ่มได้มีโอกาสทดลองเล่นนะแต่ช่วงนี้ช่วงสถานการณ์แบบนี้คุณอาจจะมาเข้า V Virtual Online ก็ได้นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยก็มีรูปแบบออนไลน์ที่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดนะฮะ แต่ตอนนี้บอกก่อนนะครับว่าใครที่ดูอยู่นะฮะติดตามไลฟ์ของเราอยู่นะตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับส่งดาวนะครับหรือพิมพ์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับกับมาสเตอร์อนุปและผมนะครับท็อปเทพอ่ะเดี๋ยวจะบอกแบบนี้นะครับว่าวันนี้คนที่ติดตามไลฟ์เนี่ยนอกจากคุณยังรู้ในเรื่องของตัวประโยชน์นะครับและที่มาของโยคะ เดี๋ยวคำถามต่อไปอยากจะให้มาสเตอร์อนุปเนี่ยช่วยแนะนำนะครับท่าทางการฝึกโยคะเบื้องต้นสำหรับใครก็ตามเนี่ยที่ตอนนี้อาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน หรือที่ทำงานหรือบางคนเนี่ย work from home นะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับ กับคำถามที่ สาม นะครับ Could you please suggest some pose to practice for a daily routine?
Oh, I'm I will be very happy to share with you. Are you ready to do with me?
Okay. All right, sure.
Okay. So uh, there are lots of poses in yoga. We will practice some of the poses that they can do at home easily without any injury, without any problem.
ครับสำหรับท่าทางการฝึกโยคะเนี่ยเรียกได้เลยว่าเยอะมากนะครับมาสเตอร์ได้บอกไว้นะครับ แต่วันนี้จะเลือกท่าทางการฝึกที่คุณสามารถนะครับฝึกได้ที่บ้าน
So uh, for this live, we will do with one leg, but uh, or one side. But in home, Our member, our viewers should do with both sides or both legs or both hands.
ครับ Master นพบอกว่าเดี๋ยวเราจะโชว์กันเนี่ยนะครับ เราโชว์กันแค่ข้างเดียวหรือด้านเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ติดตามชมกันอยู่นะครับ ฝึกอยู่ที่บ้านนะครับ สามารถทำได้สองข้างนะครับผม
So I will recommend first pose is chair pose. Sanskrit name is Utkat Asana,
อุตกะอาสนะ
chair, chair pose,
Chair pose
which is very good for the strength of the quadriceps, gluteus muscle, and it will give you a good strong structure to the body.
ครับ โอเค สำหรับท่าต่อไปนะครับ ท่านี้เรียกได้เลยนะครับ ท่าแรกเป็นท่าที่ Master Anup เนี่ย recommend มาเลยนะครับ กับท่า Chair Pose นะครับ ซึ่งถ้าในภาษาเนี่ยสันสกฤต
Yes.
นะครับ อุสสกัสนะ
Utkat Asana.
อุตกะ
Asana.
อาสนะ โอ้โหเรียกได้เลยนะครับ
ครับ
ว่ายากจริงๆสำหรับผมนะฮะ อ่ะ โอเค นะครับ ท่านี้นะครับ อย่างที่ Master Anup ได้บอกไว้นะครับ ดีสำหรับ quadricep right
Yeah.
and
The gluteus muscles,
สำหรับกล้ามเนื้อก้น
and also give structure to your body, good structure and strength to your body.
ทำให้รู้สึกว่าโครงสร้างหรือร่างกายของเรานั้นเนี่ยนะกลับมาดูดีเหมือนเดิมครับ
Okay, Kuntop can face the viewers and I will face this side. Okay.
Alright.
Kuntop, uh, first of all, separate your feet one foot. Yeah, very good.
แยกเท้านะครับ ห่างประมาณหนึ่งฝ่าเท้าแบบนี้ครับ
And, uh, like we try to pick up something from the ground, so we will bend our knees and we
ย่อเข่าลงเล็กน้อย
and we will feel that we are trying to pick up something from the ground.
ให้รู้สึกว่าเหมือนหยิบอะไรนะครับ
Okay.
ขึ้นมาจากพื้น
Now take your hip back,
ผลักสะโพกไปด้านหลัง
hip down.
กดสะโพกลงเล็กน้อย
Now with inhale,
หายใจเข้า
raise the hand beside the ear.
ยกแขนขึ้นครับ ให้มาอยู่ระนาบเดียวกับหู
With exhale, lift your chest up.
หายใจออกครับ แล้วเชิดอก ขึ้น
Yeah, that's good. Very good. You can lower down the hip more.
Alright.
In home, you can hold it for ten seconds to twenty seconds, and you can do three times.
อ่านะครับ ทางบ้านนะครับโฮไว้นะครับ ประมาณ สิบ วิ เดี๋ยวทำนะฮะ ประมาณ สาม รอบนะครับ
<laughs> Okay. Now slowly go back to the same position. Reach down. Inhale.
กลับไปสู่ท่าเริ่มต้นครับ หายใจเข้า หาย
Exhale, round your back and stand up.
หายใจออกครับ แล้วก็กลับมายืนตรงครับ
So this is a very good pose for your strength. Okay. Now, from this position of the standing, we will do two more poses, standing backward bending, half moon pose, or Ardha Chandrasana. Okay.
โอเค ท่าต่อไปครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นลักษณะของท่ายืนนะครับ มีอีกสองโพสเดี๋ยวดูกันได้เลยครับ
So, first of all, we need to keep the hands in front of the chest. Leg can be apart two inches. Yeah, that's good. Shoulder down.
กดไหล่ลง
Now inhale, raise your hand from the side slowly.
หายใจเข้า ยกแขนขึ้นนะครับ มาจากทางด้านข้าง
Lengthen your spine, relax the shoulder.
ปล่อยไหล่ให้สบายครับ
Then exhale, try to arch back like a half moon.
หายใจออกครับ lean back ไปทางด้านหลังนะครับ ให้รู้สึกเหมือนกับครึ่งเสี้ยวของพระจันทร์
Whenever you feel uncomfortable, inhale, come back to the center standing position.
โอเค กลับมาสู่ท่าเริ่มต้นครับ แล้วก็กลับมาพนมมือ
Exhale, join your hands together. So if you feel uncomfortable, you should not do too much.
อ่าถ้ารู้สึกว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัวเนี่ยนะครับ ไม่ต้อง lean ไปด้านหลังมากนะครับ
So this was called Ardha Chandrasana or half moon. Half,
Again, please.
half moon.
It's can't to say that I, I can say half moon. <laughs>
Yeah. Ardha Chandra Asana.
Again, please.
Ardha Chandra Asana.
Antra
Chandra Asana.
Jantra Asana. Okay.
Okay, <laughs> good job.
<laughs>
Okay, so we did that. Now we will do the counter stretch. So we did the backward bending. Now we will do the forward bending. Hand to the feet pose. Means Pada Hasta Asana.
ปา
Pada
ปาดาว
Hasta
ฮัสตะ
Asana.
อาสนะแบบนี้นะครับ อย่างที่มาสเตอร์อนบได้บอกไว้ครับ อ่ะไปกันดูครับท่าต่อไปครับ
So we will do together.
Alright.
Inhale, raise your hand over the head,
หายใจเข้าครับ
stretch higher,
ยกแขนขึ้น เหยียดแขนให้สุดครับ
slightly bend your knee to protect your lower back.
ดันเข่าไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ เพื่อป้องกันตัวหลังล่างครับ
Then exhale, lower down the belly and hands to the shin bone.
หายใจครับ หายใจออกเสร็จปุ๊บเอามือไปแตะที่บริเวณบริเวณกระดูกนะครับบริเวณหน้าแข้งนะครับ shin bones
We bend the knee to protect our back.
ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อ support บริเวณหลังล่างครับ
Yeah. Now inhale, knee straight, chest up.
หายใจเข้า
Knee straight, khatrong.
เหยียดขาตรงแล้ว
Chest up.
เชิดอกขึ้นครับ
Then exhale, belly down,
หายใจออก
chest down, hand beside the feet, forehead down towards the leg.
Oh. <laughs>
It's okay if you feel pain, hamstring pain, lower back pain.
Yeah, yeah, I I feel like a
Okay, slightly bend your knee.
fatigue a little bit.
Slightly bend your knees.
โอเค
Yeah, that's good.
ถ้ารู้สึกว่าเริ่มตึงนะครับ หรือเริ่มมีอาการเจ็บเล็กน้อยเนี่ยนะครับมาสเตอร์อนุบอกว่าให้สไลด์นะครับ เข่ามาด้านหน้าเล็กน้อย
But try to keep your back straight.
อ่าแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ให้หลังเนี่ยเป็นแนวตรงอยู่เสมอครับ
Okay, then slowly hold your shin bone. Inhale, chest chin up. Round your spine. Exhale, get up. Wow. Very good.
Ah, awesome.
Okay, so we how many poses we did? We did three.
Three.
Chair pose, half moon pose, and standing forward bending pose. Okay. Now we will practice,
How many posts left?
I think four poses left.
Okay.
Some basic, let's try.
Alright.
So now we will do some sitting position. Can we face the viewers?
ครับผม
Okay.
โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับมานะครับ เปลี่ยนเป็นท่านั่งครับ
So this is a very common pose.
อันนี้ก็คือเป็นท่าที่แบบเราใช้กันแพร่หลายอยู่แล้ว
Yeah, and it is very good for your hip flexors, lower back, pain or tightness.
โอเค ก็อันนี้ดีสำหรับนะครับบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อก้น
Yeah. So hold your feet, pull your heel near the body,
เอามือ นะครับ จับที่เท้าไว้
and move your knees up and down.
โอ้ท่านี้ง่ายครับ คนรักสุขภาพทุกๆท่านครับ
So this will help you to relax your hip joint area, your hip flexors, and lower back.
อ่าก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสบายๆนะครับบริเวณ hip flexor นะครับกลุ่มกล้ามเนื้อ
Do you feel something, Kuntap?
สะโพก I feel uh, I feel free.
Relax? Okay, then let's do a little bit more.
<laughs>
Now we will do the forward bending in this butterfly. This is the butterfly movement,
Yeah.
but the actual name is bounded angle pose.
Bounty.
Bounded
Okay.
angle
Angle pose.
pose, like a, a angle is bounded, okay? Chest chin up, inhale.
หายใจเข้าเชิดอกขึ้นครับ
Exhale,
หายใจออก
relax your shoulder, half forward bend.
ดันตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย
If,
ครับ
if my viewers are very new, they can go half.
ถ้าสมมุติเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ฝึกใหม่นะครับ คุณไปแค่ครึ่งเดียวพอ
If you are already doing yoga for a long time,
ถ้าสมมติคุณฝึกโยคะมาเนี่ยนะครับ เป็นเวลานานเนี่ย คุณสามารถทำแบบ Master อนบได้เลยนะครับ
then you should
เอนตัวไป ด้านหน้า
reach down maximum.
It's too hard for me, Master.
It is okay. Kuntap can put the elbow down on the thighs and press the knee down and lift your chin and chest up.
Ah, like this.
Yep. Okay, back straight, come up and join your knees together.
I feel like a fatigue a little bit
<laughs> But
in in this area.
it is, it is because the blood is moving there.
Ah.
So when the blood is moving there, there is a block before. Now the blood try to open the block. That's why you feel a little uneasy. But if you do regularly, the block around your joint, around the muscle will open up and blood circulation will be better and you will feel very good if you practice regularly.
อ่า นะครับถ้าสมมุติเนี่ยรู้สึกเจ็บรู้สึกเมื่อยแบบผมเนี่ยนะครับมาสเตอร์อนบได้บอกไว้ว่าบริเวณ blood pressure นะครับหรือเลือดเนี่ยฮะมันโดนกั้นไว้มันโดนกั้นไว้นะครับแสดงว่าเนี่ยเราต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆพอเราฝึกต่อไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้สึกว่าตรงนี้เราสามารถ move ได้เยอะขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บนะฮะแสดงว่า blood pressure เนี่ยเริ่มทำงานได้ดีหรือเลือดเนี่ย ทำงานได้อย่างดี
The flow, the blood flow will improve.
อ่านะครับ blood flow ก็คือทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้อย่างดีขึ้นทำให้ตรงบริเวณนี้นะครับทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้น
It is normal to feel pain in first few practice, but if you do regularly, there will be no pain, believe me.
อ่ามาสเตอร์อนบบอกเลยเชื่อเขาเถอะครับว่าถ้าสมมุติเนี่ยฝึกใหม่ๆยังไงก็เจ็บนะฮะแต่ทำทุกๆวันไม่เจ็บแน่นอนมาสเตอร์อนบ confirm
Yeah, because, uh, don't think you are doing something wrong. Our body is like that. When we learn something new, we have to go through some <laughs> pain.
โอเค
Okay?
เวลาฝึกอะไรใหม่ๆ พวกนี้ครับ ก็จะมีแบบอาการบาดเจ็บเล็กน้อยอย่างนี้เกิดขึ้น
<laughs> Yeah, that's normal.
ฮะ ปกติ
Yeah. Okay, we did the bounded angle pose already. So let us do cobra, child pose, and the bridge pose.
Opera Shining Pose
Cobra, cobra.
Cobra
Yeah.
อ่างูงูงู
Okay.
อ่า
So face me and lie down with the belly on the mat.
อ่าสำหรับคนรักสุขภาพนะฮะท่านี้ผมทำได้ ผมทำได้
Uh, as beginner, you should separate your leg, hands below the shoulder,
นะครับ แขนนะฮะ แล้วก็มือ
roll your shoulder back and forehead down. Elbow near the body, Kuntop.
หมุนไหล่นะครับ ไปด้านหลังนะครับ แล้วก็
Inhale towards the mat.
หายใจเข้า
With exhalation, contract the belly and buttock, lift your body up.
เวลาหายใจออกนะครับ ผลักตัวขึ้น
Focus on the opening of the lungs, chest, and back. I know Kuntop feeling little pain. So for Kuntop, we can change the position to the Sphinx pose, like this, elbow below the shoulder.
นะ ถ้ารู้สึกเจ็บเหมือนผมเนี่ยนะครับ
Yeah.
ให้ทำตาม option ของ Master Anup เลย คือสไลด์มือมาด้านหน้าแบบนี้
And lift your chest chin up. Yes.
like this
It is better than before?
yeah
Good. So if you cannot do the cobra pose at home, you should practice the Sphinx pose.
Sphinx pose
Yeah. Or you may say baby cobra pose.
โอเคนะครับถ้าสมมุติว่าทำ Cobra pose ไม่ได้เนี่ยนะฮะให้ทำเป็นลักษณะเป็นเหมือน Baby Cobra
<laughs> Yeah, you can say that.
แบบนี้ได้เลยนะฮะ
So, so benefit is that your lungs will be stronger, your back strength will improve.
โอเค
And if you have back pain, you should do very carefully and slowly.
อันนี้นะครับก็ถ้าสมมุติเนี่ยมีอาการเจ็บบริเวณหลังล่างเนี่ยนะครับต้องทำท่านี้ดีๆนะครับอย่างที่มาสเตอร์นพได้บอกไว้ว่าท่านี้นะครับดีสำหรับนะครับในเรื่องของการฝึกนะฮะทำให้ตัว movement ของเราทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ
And as you release the pose, bend the elbow and slowly reach down. Okay? Okay, let's do some counter stretch also. So from there, push the mat with your hand, with your knee, and then walk your knee in slowly. Sit,
ผลักตัวขึ้นครับ
sit over the heel
คุกเข่า มาด้านหน้า
and body over the knee, forehead on the mat.
นั่ง
Child pose.
นั่งบริเวณกลับมาที่ส้นเท้าครับเหยียดแขนไปด้านหน้านี่คือท่า Child Pose ครับ
So this, this should be done after every backward bending as a counter stretch. You can hold it for ten seconds and then take the hands to the knee and sit down.
โฮค้างไว้สิบวิครับเสร็จปุ๊บค่อยๆไหลตัวขึ้นมามือจับที่บริเวณหน้าขาแล้วก็นั่งแบบนี้ครับ
Okay, good. Let's do last one.
<sighs> The last one
Kuntop. Yeah, put the hand down.
โอ้ยคนรักสุขภาพครับยังไม่จบสักทีเลยมาแต่ยังไงนะฮะอย่าลืมนะครับเราห่วงใยคุณจากใจจริงครับสัปดาห์แทนความห่วงใยครับ
So we will do bridge pose.
ท่านี้ต้องเป็นท่าสะพานแน่นอนครับ Bridge Pose
Yeah.
Bridge pose is also very good for the strength of the back and gluteus muscle. Okay, so you don't have to use the neck. You don't have to use the shoulder. You have to use the core muscles and the leg muscles to lift the body.
ท่านี้นะครับดีสำหรับกลูตนะฮะบริเวณหลังล่างนะครับมาสเตอร์โนบอกว่าข้อควรระวังคือห้ามใช้คอนะครับให้ใช้บริเวณตัวไหล่นะครับล็อกให้แน่นเลย
Yeah. But use the lower body.
แล้วก็ใช้บริเวณกล้ามเนื้อเนี่ยฮะกลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาทั้งหมดเนี่ยในการทำงาน
Okay, Kuntab, you can see me first if you don't understand that.
ครับเดี๋ยวดูอนบก่อนนะครับ
<laughs> Okay, with the legs apart, hip width. Hand just near the heel, but don't catch.
แยกเท้านะครับกว้างเท่าช่วงสะโพกนะครับแล้วก็แยกมือออกนะครับแต่ ห้ามแตะ
Now tighten the belly, tighten the hip.
ให้รู้สึกนะครับโฟกัสนะฮะให้บริเวณท้องและบริเวณสะโพกเนี่ยล็อกให้แน่นเลย
Press the hand, press the feet.
กดมือกดเท้าให้แน่นติดกับพื้น
Inhale.
หายใจเข้า
As we exhale,
หลัง
contract the leg, belly and hip to lift your body up.
หลังจากนั้นครับกดเท้ากดมือให้แน่นครับแล้วใช้บริเวณสะโพกใช้หลังนะครับยกตัวขึ้น
So we can hold it for ten seconds, three times.
เราจะค้างค่านี้ไว้นะฮะสิบวิทำทั้งหมดประมาณสามรอบครับ
And after that, slowly lower down.
หลังจากนั้นครับให้ผ่อนคลายแล้วก็เอาบริเวณลำตัวด้านล่างลงครับ
Here also we have counter stretch. So knee towards the body, hands over the chest. Inhale, exhale, lift the head up and then hug the legs tightly. This is called Pavan Mukta Asana. Good for your digestive system. And after relaxing the back and abdomen, release the legs, drop the heel, drop the hand. Kuntap, are you okay?
Yeah
Oh. <laughs>
<laughs> ไม่ได้ทำเลยนะฮะแอบดูมาสเตอร์อนบอย่างเดียว
It's okay. Okay. Next time we will do our own practice together.
เดี๋ยวผมจะกลับไปฝึกด้วยตัวเองครับ
Okay. <laughs> Okay. So this was the basic posture for daily routine.
นี่คือเบสิกนะครับสำหรับการฝึกโยคะนะครับเพื่อทำให้ไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังมีสุขภาพดีแบบยั่งยืนด้วยครับ Oh, thank you so much.
Not a full class นะครับ just some tip to improve your daily life, and we are giving you the poses that you should do in your daily practice.
อ่าอันนี้ไม่ใช่คลาสเต็มๆนะนี่แค่หยิบมาเพียงแค่บางส่วนนะครับสำหรับคนรักสุขภาพทุกท่านนะครับเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกครับว่าถ้าคุณฝึกแบบนี้นะครับจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ If I am a beginner, Uh, how long should I practice?
Uh, if you're a beginner, I will recommend you to practice thirty minutes every day.
Yeah. อ่าเมื่อกี้ผมบอกนะครับว่าถ้าผมเนี่ยเป็นผู้เริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับการฝึกเนี่ยนะครับมาสเตอร์อนุแนะนำว่าถ้าสมมุติเนี่ยเริ่มต้นนะฮะให้ฝึกวันละประมาณ สามสิบ นาทีทำ ทุกวัน
Slowly, slowly, you can increase the duration.
ทำช้าๆทำช้าๆ เดี๋ยวจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นครับ
And one more important thing, breathing in yoga.
หายใจตลอดนะครับมาสเตอร์อนุบอกว่าฝากไว้นะครับ อันนี้สำคัญจริงๆนะครับ เรื่องของการหายใจ
So when you breathe in, your belly should expand.
เวลาหายใจเข้าให้ท้องป่องแบบนี้
And when you breathe out, your belly should move in.
หายใจออกเสร็จปุ๊บนะครับบริเวณท้องเนี่ยจะต้องหุบเข้าไป
Yeah. So it will be best if you use same amount of inhalation and exhalation. Suppose if you're inhaling for five seconds, exhale also for five seconds. For the beginners.
หายใจเข้านะครับสำหรับ beginner หายใจเข้า ห้า วินะฮะแล้วก็หายใจออกประมาณ ห้า วิ
Balanced breathing, it is called.
แบบนี้นะครับเป็นการหายใจที่balance และถูกต้อง
Okay, so and inhale, exhale by nose, no mouth.
หายใจนะครับมาสเตอร์อนุบอกว่าแนะนำเลย ห้ามหายใจทางปากนะครับ ให้หายใจทางจมูกเท่านั้น
Yeah, and one more important thing,
เรื่องนี้สำคัญสุดๆไปเลยอีกอย่างหนึ่ง
do not practice with a full s-, food inside your stomach.
โอเคนะครับมาสเตอร์อนุบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยคุณจะฝึกนะฮะคุณจะทำท่าต่างๆที่มาสเตอร์อนุให้ไปเนี่ยข้อนี้ควรระวังก็คือห้ามมีอาหารเนี่ยนะฮะอยู่ในท้องแสดงว่ากินอิ่มๆเนี่ยห้ามฝึก
So I will recommend our viewers that practice four hours after their meal, like lunch. If they had lunch at twelve o'clock, they should practice at four o'clock. Minimum four hour gap should be there.
อ่า เวลาจะฝึกนะครับมาสเตอร์อนุแนะนำว่าถ้าสมมุติเนี่ยถ้าคุณทานอาหารนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันต้องห่างประมาณ สี่ ชั่วโมงนะฮะก่อนเริ่มการฝึก ถ้าทานเที่ยงนะครับสามารถเริ่มฝึกโยคะได้ก็คือประมาณ สี่ โมงเย็นนั่นเองครับ
Yes.
โอเค
Thank you, Khun Top.
thank you for coming ครับ Master Anop
No problem, Khun Top. It's my pleasure to,
อ่า นะ
to be with you.
โอเคครับสำหรับคนรักสุขภาพทุกๆท่านนะครับสามารถพิมพ์มาพูดคุยได้เลยและที่สำคัญนะครับส่งดาวเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับท็อปเทพเทรนเนอร์คุณธรรมแล้วก็มาสเตอร์อนบนะครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอนั่นหน้า LIVE ต่างๆนะครับที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบยั่งยืนนะครับและนี่คือสัปดาห์แทนความห่วงใยจากใจของพวกเราครับ WE Fitness สำหรับวันนี้ผมท็อปเทพและมาสเตอร์อนบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ